ยไม่ได้ ไม่ได้ ทุกอย่าง ทุกอย่างนาทีทำได้
หมอลำเริ่มแสดงบ่ายโมง ตอนนี้กี่โมงแล้วท่านผู้ชม
ทุกอย่างนาทีทำได้เพื่อเอฟ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ซี เออ
หมอลำเล่นบ่ายโมงนะ เอฟ ซี หมอลำเล่นบ่ายโมง
เพื่อ เอฟ
หมอลำเริ่มแสดงบ่ายโมงนะฮะ
ไปกินกาแฟแล้วค่อยยังชั่ว
ครับพี่น้องครับเรามากดดันนาทีกันครับนี่เรากำลัง
นะครับในเวลาช่วงบ่ายโมงครับก็จะเป็นการพิธีเปิดนะครับในหมอลำซิ่งนะครับขอขอเรียนเชิญนะครับ ผู้ใหญ่ใหม่ผู้ใหญ่เทิดศักดิ์นะครับแล้วก็เจ้าที่นะครับหัวหน้าชุดนะครับที่
ท่านนะครับ
มาดูแลความรักษาความปลอดภัยให้เรานะครับก็
ทีไม่ยอมนาทีไม่ยอม
จะเป็นเวลาบ่ายโมงตรงนะครับ
<laughs>
สวัสดีคุณเกตมณีครับแดดร้อนครับโอ้ยลืมไปว่าเรามีร่มอยู่ในรถ
ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ
สวัสดีแม่เอี้ยงครับ
นะภาพที่เกิดขึ้นในวันนี้นะเต็มไปด้วยความสุขความสนุกสนานนะรอยยิ้มนะฮะแล้วก็อิ่มหนำสำราญนะฮะ นี่ก็ปู่ผ่องยาพากำลังนั่งทานไอศครีมนะฮะ เวทีหมอลำนะฮะนู่นนะฮะเริ่มแสดงบ่ายโมงนะฮะเวทีเรายิ่งอลังการมากเลยนะฮะ นะหลายท่านอาจจะนึกภาพไม่ออกว่าเอ๊ะเวทีตั้งอยู่ตรงไหนตรงข้ามบ้านลุงพลนั่นเองนะครับผม นอกจากเวทีหมอลำซิ่งนะฮะเราก็มีร้านขายอาหารขายน้ำขายเครื่องดื่มมาออกบูธด้วยนะฮะตรงนี้ก็จะมีร้านหมึกย่างลูกชิ้นปิ้งนะครับผมน้ำอัดลมนะตรงนู้นก็มีร้านไอศกรีมร้านขายหมวกนะฮะ ร้านลูกชิ้นทอดเหมือนกันนะครับ อยู่เยื้องๆกับครัวกลางนะอยู่ตรงข้ามกับบ้านลุงพลนั่นเองนะฮะ นี่นะฮะสังเกตแบบนี้นะฮะเวทีนะครับ นะ <coughs> อากาศร้อนมากๆเลยท่านผู้ชม ตอนนี้ก็กำลังเตรียมนะฮะ sound check นะฮะเออนะครับ ภาษาไทยก็เขาเรียกว่าทดลองเสียงนะครับผมนะทดลองระบบเสียงเนาะนะฮะภาษาอังกฤษเราเรียกว่า sound check นะฮะก่อนที่จะเริ่มทำการแสดงตอนบ่ายโมงเป็นต้นไปนะครับ โชคดีเหลือเกินที่วันนี้เป็นวันเดียวในรอบเดือนนะฮะที่ฝนไม่ตกนะครับ จะสังเกตเห็นว่าดินตรงนี้นะฮะที่เคยเฉอะแฉะนะครับ หนึ่งวันไม่ใช่นี่ครึ่งวันนะฮะแค่ครึ่งวันที่ฝนไม่ตกนะแห้งสนิทเลยนะฮะ
ปากแปรนะครับ
เห็นไหมครับผม แค่ครึ่งวันเท่านั้นเองนะเมื่อวานยังเฉอะแฉะอยู่เลย วันนี้พอฝนไม่ตกนะฮะ
ไม่ได้ครับนาย
ดินแห้งหมดเลยนะฮะโอ้นะครับ
ปากแปร
สุดยอดจริงๆนะฮะไม่น่าเชื่อว่าจะเกิดขึ้นนะฮะ อ่ะไปดูบรรยากาศการล่องเรือหารักต่อนะฮะท่านผู้ชมนะครับ พี่เสือไลฟ์สองเครื่องนะอย่าลืมกระโดดไปกดไลค์นะฮะดูโฆษณาให้ทั้งสองเครื่องนะนะครับจะได้เป็นการ นะช่วยการสนับสนุนยูทูบเบอร์ให้มีรายได้คนละเล็กละน้อยนะครับผมอ้าวยังไม่แข่งตกน้ำแล้ว โอ้ยฟ้าวแท้
มันมันร้อน
<laughs> ยังไม่เริ่มแข่งตกน้ำเรียบร้อยแล้วนะฮะชิดกับนุ โอ้ย
นี่มันต้องเปลี่ยนสุดนี้เลย
แอดมินเตรียมกระเป๋าที่เอฟ
ไม่ยอมหมอลำต่อ
ในแม่ครัวนะเดี๋ยวเราจะขึ้น มอบให้คุณลุงตอนที่เปิดพิธีเลยนะครับหมอลำซิ่งนะก็แอดมินเตรียมกระเป๋าด้วยนะครับ
มันมันมันบอกว่าข่อยเปียกแล้ว บอกว่าข่อยเปียกแล้ว ไปเลยไปเลยไปเลยเร็ว ติดเลยบ่บ่ต้องบ่มีปัญหาหรอก ไป วนไปไม่พายป่ะนี่
แล้วนะครับ
ไปไปไปคิดเอา เอาเหรอ ไปเลย ไปไปเอา
นะครับ
อีหลีเนี่ย โอ้ย นั่นนั่นนั่นเอาแล้ว
เรียบร้อยเรียบร้อยจิโกลงน้ำจิโกลงน้ำไปเรียบร้อยแล้วโอ้ ช็อตเด็ดช็อตเด็ดช็อตเด็ดนะฮะ